มามาปั่นก็ไปตู้แล้วกับปุกหมูเนอะ
<laughs>
บ่มีเงินไปกี่บ่นางบ่
ซ้ำนี่ จะได้จะจะ เท่าไหร่แล้วซ้ำนี่
สองปีกับสองเดือน
นานนานนาน
ขาดเที่ยงเลยว่าสั่น
เกี่ยงหมดแล้ว
หัวนี่
เอฟซี
มา
ว่าแนะนำให้ไปมุกรถเราอะ เอฟ ซี ว่าให้แม่แม่ตู้เหียดไป <laughs> ไปมุกเลยอ่ะ
อ่าตัว
เอาเตียงว่าเตียงสิพาไปก่อนแก่นวันที่สามนี่ ไปรถสิไปนำ
บ่ไปแล้วย่าน
ขายงัวปะ สิพาไป
ขายงัวว่าไหนกันเนาะงัวน้ำตู ในกระขายเด็กวัดได้บัดนี้
เอาเห็นอะไรสาวบ่มีเนาะ
เนี่ย
สบายดี
ลูกผิงไปไหน
โอ้ยสบายดีป่ะลูกป่ะลูก
เลยลูกลูกผิงเอ้ยสบายสบายดีสบายดี
โดยเนาะ
เออ
พอมาหาแม่ตู้เฮ้ยพี่น้องเลยเนาะแล้วแม่ตู้ไปหาหมอมาเลยบ่ฮู้ว่าเป็นจังไดกินหือกินยาแหละ เลยซื้อเครื่องไม้เพิ่นพก
เลย
นั่นละชิ้นน่ะ
อ่านำไอ้ซินุ
ผู้อยู่พังคุณชิ้นไปอยู่พังคุณไป ซื้อเครื่องไม้แม่ตู้พร้อม เออผลเทิงผู้เดียวให้ชิ้นขึ้นไป
ใช่เบิ่งอ่ะไปสิขึ้นไปฮะ
เดี๋ยวมา ไปพูดพวกเราล่ะพี่พี่พวกพี่เพราะว่า
เฝ้าเด้อลูกเฝ้าเด้อเบิ่งแม่ก่อน
ปีนหัว แม่ปีนหัวแม่ได้ถุงนั่นกับแม่
เด้อถามแม่ก่อนลูก
มาถามแม่ก่อน
ขนม
ยินพยางพี่มันปีนหัว
เบิ่งเด้อ ลูกเด้อ
มาแล้วบ่
ไปเบิดล่ะ
อ๋อไปฉันสบายดีก่อนเถอะเจ้าอ่ะปีนหัว
โอ้ยสบายดี
เดี๋ยวบอกป้าป้าแม่บ๊ายบายแล้วนะแม่
ไปลูกไปแล้วป้าป่าลงมารับมาเด้อ
บ๊ายบายแม่
เด้อบายเคด้วยไป
กอดแล้วกันกอดป้าป้าก่อนกอดกันก่อนกอดกันก่อนรักกันก่อน
รักกันก็เอาเว้ย
วันนี้อันเจ้าเอาไว้เลยนะป้าป้าตามรางชิ้นหนูป้าตามรางชิ้นหนูลูกไป
ไปไปไปรักกันกันรักกันกันไป
ไปไปไป
โอ้ย
ไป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 
โอเคเดี๋ยวนะ
รอด้วยรอด้วยรอด้วย บอกชิ้นแน่รอแน่ถ่าแน่ถ่าแน่ ยังไว้ลูกยังไว้ โอ้วันนี้เห็นกี่ตุ่มเลยนะเอาไว้ชิ้นรักเอาไว้ โอ้ยเอาเออชายมานำบ่ ไปไป ลาบู ไป โอ้ ยังว่ายังไม่ไว้ชิ้นถ่าน้องพิงแน่ ยังเข่าเข่าข้างในรถเข่าไปบ่ไล่รถใหญ่ ช่วงนี้เนาะ ช่วงนี้รถเข่าบ่ไล่ไปไปย่างกี่ตมเลย ดีรถเอต้าเลย มาดีรถเอต้าก่อน กิ๊กกิ๊กคุณเอต้าหูกิ๊กกิ๊ก อ่า ไปไปไป ไปไปยังไม่ไม่ไม่รู้ละขี้ตมเลยขี้ตมเลยผู้ผู้ย่างผู้ทั้งผู้ย่างทั้งพุ่น ย่างทั้งพุ่น เอ้ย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  เฮ้ยนี่ มาแม่อุ้มก่อนมา แม่อุ้มก่อนมามีแต่ตมมา แม่อุ้มก่อนมา มามา เอ้ย ขี้ตมเต็มเสื้อแล้วอันนี้ ฮะไพ่นะ บ่ดุ ไอ้ เอ ไอแลนด์ไป โอ้ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ตำหัวแล้วไม่ ฮ่า โอ้โห ฮ่า ไปย่างแล่นน้ำหลังไอ้ชิ้นรถไอ้ชิ้นฐานน้องเลย อยู่ อยู่กันป่ามีนี่ โอ้ยหยุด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 อย่าวางวางอย่าอย่าไปชูงัวลูก อย่าไปชูกับงัวได้งัวชนนี่ ยังไงยังไง บอกกับเด็กน้อยกับเมื่อยเลย ยังไงลูก แล่นรถแล่นทันไอ้ชิ้นผู้ เห็นกี่ตมย่านได้ย่านย่องย่องย่อง อืม กี่เดิม ยังไง
เดี๋ยวกันมาทันช่ำบัดนี้
ยังอยู่ที่ได้พอปัญญา เล่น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  เล่นเล่น เฮ้ย เพื่อจะย่างเขาเมื่อไม่ตู้ไรกับพ่อแห้ง อ่ะเนาะ อืม ค่ะ จะถามขี่รถไงวะอันรถจักรวะ พอเพิ่นมาชง พอเพิ่นมาชงอยู่หันรถเขาบ่ไล่ รถจักรแกล่มแล้วรถจักร แมน คนเจ้าของ ใช้ใช้เอื้อยได้ใช้เอื้อยได้ เฮ้ย เฮ้ยใช้ใช้ใช้ ฮ่า ไปเนาะโอ้ว่าพอน้องพิงยังมาหาแล้วนี่หมู่ลายนี่ ฮ่า อ่ะโอ้ไปตู้สบายดี
อะไร สบายดี บุรีปะไหนลูกเว้นนี่รถนอนนี่คือสั่งมาติกนี่รถลูกเรือหนาเรือลัง
อ่า อ้าว บุรีปันไดไว้จ้ะ
อืม
<laughs> บุรีปันได ฮอนฮอน ขนมมุกชื่อเอาได้
เอาไว้ให้กระต้มพัดเลยบ่เอาบ่
ต้ม ต้มอย่างก็เอา เนาะ บาย อืม เนี่ยนะ
มันไพ่
อ
ไอ้ขืองนั่นบ่
ม กองแม่พูดบ่
ติดมัน
สิ้น จืนให้ถ้าพอมัวลาบเนี่ย
อืมเขาบอกขอบใจเด้อให้อยู่ดีไม่แห้งให้ข้ามให้คุณ
อ่า
หาเงินหาข้ามไก่ขึ้นในเกิน้ไปเมื่อหนาเด้อลูกเลย
ให หมดแล้วยังชีมาคิดเงินน้ำอยู่ได้นี่นะ
อ้าวว่าเนาะ คิดกับมุ้ยเงินไหนนะ
มายังลูกมายังมายัง เออ ให้เอ็มให้ยัง เอ็มให้ยังลูกเอ็มให้ยัง
ซื้อซีดไม่พอละ
อ้าวถูกมือแน่หมู่ลายดินี่ว่าว่าน้องพิงยังมาดินนะนี่
ชื่อให้
นี่เลย
โอ้ยบ่ได้ประมาทเพิ่นเนาะกูมือ
อืม ช่วยพ่อแม่กินชื่อให้ไพ่ฉันเนาะ
อืมกูมือบ่ได้เป็นประมาทหรอก นางเอ้ย
โหหมูลายให้ลูกนะ
มึงแน่น่ะมึงแน่นี่ไปดิตะมูไปลูกไป
อืมไปดิน้ำหมูไปลูกไป โอ้
โอ้สาวพึ่งเลยสาวลำพึ่งได้เลย
ปูเอาชวนไปใช้ไปใช้พาน้องไปดินะลูกไป
ตะกี้ว่าอยู่เฮือนบ่เลยนี่
ฮะ
อยู่นี่บ่เฮือนป้ามีบ่เหรอ
อืม เขาชื่อหาสิบขนม
โอ้ยเฮ็ดกระต้มพัดอยู่กะ
มาเห็ดละลาย
เอาว่ากระต้มพัดมาเลย
เอาเมื่อใช้ละลาย ยังเพิ่นยังเลือกกินรถเวลาเพิ่นมาหับเอา
มึงอย่าบอกว่าแกมามันไหนกูบอก
แล้วก็ไม่สองโล
เบิ่งเพิ่นเฮ็ดเนาะ
พอน้ำผิงเอามาพิษจักบ่มีน้ำบ่ พอเห็ด
มีอยู่
มีของป้าพอ
ไปขึ้นป้าบ่เดี๋ยวนี้
บ่ไปแรงกัน กูละชุดแบ่งมาพี่พ่อแบ่งมาฝุ่นพ่อ เออบาทนี่มาหาแท่งก้อนบ่ แท่งให้เราแน่นี่ อืม
เอายังมาส่งแม่
เอาแน่ใส่บาทบื้อน
แน่สบายแล้วบ่ได้ไปทางไหนน่ะ
จะไม่ได้ไปเลย
ไปไป
บ่ได้ไป
เออใช่นาทีน่ะ
เช้าแล้ว
เท่านั้น
เอาแล้ว
ถ้ายานี่มันยังมึนอยู่ถ้ายาบ่รู้เจ็บจ้ะ
จะจะหายยังมียังต้องอย่ามัน
อืม
ฮะ
เชย มันยังบ่ต้องคุยนั่นคำเป็นนั่นจ้ะ
อืม
โอนไว้ทำนี่บ่หลานเจ้าอะไปฝากนะ ทับ
ไม่กลัว
สามปีสามเดือนแน่นาง
โอ้ก็กลัวเลยเนาะ
อืมไปฮอดแล้วก็เพิ่นก็เล่นไปถึงของลิ้นมาแล้วก็
ว่าจะไปผ่านนั่น
ไปถามเพิ่นว่ามาสิไป
โอ้ เออใช่เอาผ้าขึ้นเลยนะเอาผ้าไปไว้ลูกไป
มาสิไปเบิ่งชื่อ มาสิไปถามเบิ่งชื่อแล้วเพิ่นมาผากเลยเป็นยังแม่ นั่นยังมาวันเพลงอีหล่านะเพิ่นว่าว่าบ่ได้เพลงดอก
เท่าไรอะนะ
อัน ถ้าพอเรียกนี่ล้านหนึ่งแสนเรียกนะ
ล้านหนึ่งแสน
แลแลชื่อเครื่องน่ะแปดแสนมื้อนั้นน่ะพอดีเป็นล้านก็แสนเดือนนี่น่ะ
โอ
เดือนห้น้าน่ะล้านหนึ่งแสนตลอดเลยน่ะ
บ่มีเครื่องพร้อมมีเครื่องอยู่น้ำเพิ่นเลยบ่
แม่นมีเครื่องน่ะของลิ้นของลิ้นเขาก็ซื้อให้
โอ
อืม้ มือมันมันมืออื่นเขาได้ไปมันมันค้าเหมือนจะโทรมาบอกแล้ว
นี่เขาก็สิไปโทษถามสตาร์แล้ว
เออ
เพิ่นฮับบ่ซ้ำนี่อ่ะ
ได้ครับได้เบิดลูกสตาร์ให้น้อยเนาะ
นอนแล้ว
อันสั้นนั่นเองนะ
เสียไปพร้อมกับเอ้ยบิว
ไปบ่ ไปบ่
ไอ้ยุงคบแก้มเพิ่น
อันน้องหามนะอยู่อนุบาลหนึ่งเพิ่นบอกเป็นนั่นเด้หลานปะเล่ยังยัง
อืม
นางเอ้ยใช้กระปุกนะมามาปั่นก็ไม่ตู้แล้วกระปุกหมูเด้อ
ยังเด็กน้อยอยู่เลย
<laughs>
ซ้ำนี่
บ่มีเงินไปกี่บ่นางบ่
จะได้สักสักเท่าไหร่แล้วซ้ำนี่
สองปีกับสองเดือน
อัน
นานนานนาน
ปากเกี้ยงเลยว่าสั่น
เกี่ยงหมดแล้ว
โอ้ยเกี่ยงมาแล้ว
บางหามยังบ่ได้เกี้ยงไหน
เอ้ยไม่ตู้ลาไปโทตู้คำบ้านโคกไงยังฮู้จักเบิดแล้ว
สร้างเป็นแท้เนาะ
เอาอันไปตู้เป็นยังไปเอาไปเอาไผไปเอาไปตู้ลา
เออ อืม
ไปตู้ลา
ไปลูกก็ ให้พาห้องนะ
เอาบอกมาเดียวก็จื้อเลยนะ
เฮ็ด
ตู้ลาตู้ครับ
ป้าตุ้ย
อันนี้ยังห้อง
ป้านัดป้ายังฮู้จักเบิด
ป้าป้ามามา
อืมเอิ้นป้าปาคือกันนี่อ่ะ
ขอกินแน่
มาใส่ลูกมาใส่นี่มาใส่
วันนี้เขาจะสอนให้มันเข้าไปห้องประกาให้ห้องพ่อห้อง
อืม
ตู้หลา
แม่ได้เขาสอนเนี่ย
อืม
เพิ่นในการแม่ซื้อเครื่องให้ชุดหนึง
ตู้คำ
แม่ไปซื้อตลาดมาเพิ่นก็ว่าว่าครูซื้อให้
ทางไงตู้คำ
เออ
ครูครูให้เพิ่นว่า
ตู้หลา
ครู
ไปแล้วจักมือแหละหลานเจ้านะ
ไปมื้อเดียววันศุกร์นั่น
อ่า
ว่าจะไปถามเบิ่งซื้อ แล้วเขาก็เอาเข้าห้องแล้วเพิ่นก็บ๊ายบายโอเคเพิ่นเข้าน้ำเขา
ตู้หลาเจ็บบ่นางบ่
ก็บ่ได้โทรมาหากันจักบาทพวกครูน่ะ
โอ
แล้วไปว่า
้
มันบ่ได้ให้ว่านางบ่เพิ่นบ่ได้ให้แต่
ผู้หญิงบ่ผู้สอนนะ
นี่ผู้หญิงบ่ได้
โอ
ผู้ห้ญิงก็ซ้ำที่มาสิแหล้วตัวเฒ่าก็มีหนุ่มก็มี
เอาไว้วันที่สามเขาสิต้องไปเบิ่งเพราะว่าเพิ่นสิได้ต่างเฮียนต่างฮู้นำเลยเพราะว่า
อืม
เรื่องเล็กน้อยเขาก็ต้อง
มัน มันก็อยู่อนุบาลหนึ่งแล้วได้นางอันนี้มันปากเป็นไงอยู่น้ำเก้าเลยแน่นี่
โอ้นี่เลย
อืม อยู่น้ำเก้านี่
อืม
เก้าก็ ออกมาหลดถ้าไปซื้อเสื้อให้ไม่ได้เห็นร้านนุ่งเนาะครู่จูงออกมาเขาโทรหาเด้
อ
อันผู้ปืกครองก้าวมาแล้วเขาจะจูงมาแต่ห้องให้เฮาเนาะ
ม
อืม
เอาใช่ร้านกันนะเพิ่นก็นุ่งเสื้อไปใหม่ไหม ครูบ่มาครู
<laughs>
ครูบ่จ้าแม่สบายดีครูลามาเด้เนาะ
อืม
ลาเมื่อเพิ่นว่าได
นี่ก็
อันนี้นางตู้จ้ามันเป็นบ่นางตู้จ้าจ้ะ
อ่ายัง
มันเฮ็ดได้นะว่าทูจ้าสบายดีขอขอบใจ
อืมเป็นเบิดนี่นะเอาว่าอยากเฮ็ดนะ
อืมคือกัน
เอิ้นแม่ชื่อสามชื่อแม่ชื่อพ่อชื่อไม่ตกไม่ตู้ชื่อป้าฮู้จักเบิดบ้านบ้านหยังก็ฮู้เบิด
เป็นเบิดบ่ อืม ยายสั่งเป็นให้เนาะ
บ้านหยังเขาบอกคือเดียวบ้านหยังบ้านโคกใหญ่เมืองหยังเมืองพร
ฮะ
อืมโห
เนาะ
ถามเรื่องเฮียน
ไปน่ะ
เพิ่นนะเออ
เพิ่น โอ้
มันได้พา
โห ถามเรื่องเฮียน
แม่
ทั้งในเพิ่นเอาหลานไปเฮียนมีประสบการณ์แต่เจ้าน้องพิงไปเฮียนนำป้าหมู่หลายดีพ่อน้องพิงอยากมาดินแล้วนี่
อ่า
อ่าน
อยู่พูดแบบบ่มีหมู่มีแต่เอ้ยบิวคนเดียว
แต่ท่านบางหามไปมื้อนี้เพิ่นไปโรงเรียนน่ะมื้อนี้เพิ่นก็อองธง
ไปบ่ ไป
อองธงแม่เพิ่นมาแต่ไทยเพิ่นก็เอาเอานมใส่เอาเต้าน้ำ
อืม เข้าไปเขาบ่ได้ซื้อหยังบ่ไปมีแต่ไปพะมีหยังนะเพิ่นนรถ
มีแต่นม ลูกโตกินนมก็เอานม
โอ้เอานมเฮาเนาะ
แม่นมเฮาเฉพาะเลยแหละกันก็เอานมให้ก้าวนมเปรี้ยวหลานเฮามากินขนมที่ให้มากินนี่แหละเฮาก็ซื้อไปให้
อ๋อ อืม
มันนี่ฮะบอกว่าคันมันมันเล่าเล่าบ่พอซื้อให้เราอีกเด้อฮะบอกนะแล้วเพิ่นก็ว่าพอ
ละ อืม
เขาให้กินหน่อยเด้
โดย
เขาให้กินข้าว เพิ่นกินข้าวน้อยนึงเขาว่าสิแหละ
ถ้าว่าฮอดสิบคนเพิ่นสิรับส่ง
รับส่งถึงเฮือนน่ะมันราคาขึ้นอีก
โอ
ขึ้นกะยามัน้เนาะ
แม่น
อืม ขึ้นกะยา
อืม
มัน
ไป
คือหมองวันที่สามมันได้อีกจะได้ไปแบบนี้
เฮาเฮาก็คุยกับสตาร์แล้ววันที่สามเหรอ
หากคือว่า เนี่ยเราตายป้าเราตายก็สิแหละ
อื ม
อืม
อันนี้ของอันนี้บ่นี่
อ่ะ ของแม่ไอ้พุทธไอ้เพิ่นฝากซื้อนะ
ลายไปเลย
แม่น
มันบ่เสียมันกระปากเป็นแล้วแค่ปีหนึ่ง
อ่ะ โอ้เก่งอะสามปีปลาย นั่นนะ
มาหามสามปีสามเดือนน่ะยังบ่ปากเที่ยง
น้องบิวอะ โอ้น้องบิวนั่นเดือนกุมภากับสี่ปีเพิ่นนะ
อืม
เจ็บไหม
ใช้ใช้กิบนั่นที่ช่างน้องเอ้ยดีนะมึงนะ มึงดูใช้เบิ่งดูนะถ้าดูบ่ให้แม่เบิ่งดูค่ะให้แม่เบิ่งในกิบเก่าลาวอ่ะจ่ายเงินได้สิน จ่ายได้ เท่าไหร่นี่ สี่สิบพัน
กินให้ไปให้คนน้อยนี่แหละ เป็นได้บ่น่ะ
เพิ่นเห็นเอ้ยบิวใช่แล้วก็ไอ้อยากไล่ ลองใส่น้องเนี่ย
สิเมื่อจะเว้ยน่ะ
โอ้ ลองลองหนีบมึงดูหาลูกลองหนีบมึงดู จะใส่บ่ไล่ลูกล่ะ
ผู้ชายก็จะใส่ผู้เดียวเด้ลูกใจเย็นก็จะใส่ผู้ลูกใจเย็น
บ่ ใช่
เอาคือบ่ไล่ ไป
ไปเรียกงานบ่นางเออ
มันคือบ่ได้ปะ มีแล้ว
เฮ้ยน่ะคือขี้ไล่ได้นี่กะ สั่งน้ำเอดี้เนาะสั่งกิบเกาลาวไอ้กาลาว
นี่
ถุงละสามพัน อันนี้รีบช่องขางนะนะอีกอันนึงเอาตัวนั้นใหม่ปะ
มาให้พี่พิงออกนะ
โอ้อืม โอ้
สวยปะพิงสวยปะ
ตัวอยากได้บ่ อืมอยากได้บ่
บ่บ่บ่
ตัวตัวทงได้กินนี่
ทงในมือเจ้า
อืมนี่ไปตัวเลยอ่ะ สบายดีป้าลุงหรือบ่นี่
สบายดีป่าดู
สบายดีบ่เด็กๆโอ้ผ่านผ่านเฮ้ย
สบายดีป่าลูก
เอาหมูผ่านในเอฟซีได้น่ะ
เอฟ ซี บ่นี่ บ่
เห็นมันคุณชอบนะฮะ
เอาจะเป็น เอฟ ซี ข่อยบ่
โอ้ยเบิ่งเลยเห็นบ่
บ่ จะเจ้าเห็นข่อยไปใช้เอา
เห็นลายบ่อยู่ใช่ไหมเฮ้ย
ไอ้ถ้าว่าตอบถูกว่าเห็นข่อยไปใช้ชีพี่นะขนมมากินเห็นเห็นข่อยไปใช้แต่ละมื้อไปหาภายในเอา ไปหาเอื้อยยัง
อันนี้มันบ่เป็นว่าอันนี้
เฮ้ยอยู่ฝากไปตู้ หาเอื้อยยัง ไปหาไผเห็นเอื้อยบุญไปหาไผ ถ้าเป็น เอฟ ซี แท้นะ ไปหาน้องยัง ฮะ เช็ดบาทนี่ โอ้โหเลยบาทนี่ อ่า บอ ลูกไผ่ฉันนะนะบอชื่อยังเจ้านะ มาพี่มาพี่มาพี่มาทำนี่ ชื่อยังเจ้านะสบายดีก่อน สบายดีก่อน
สวัสดี
<laughs> ชื่อยังก็อีละ
นาง
ชื่อนาง
อืม
เออว่าสาวโลยเหรอวะ
โดย
เออ <laughs> ชื่อนางเหรอนี่แหละชื่อยังนี่สบายดีก่อน สบายดีก่อนหลานก่อนชื่อชีตุย <laughs> เออไปเลยไปดิพู มา มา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 พี่มาพี่ลูกมาพี่งัวเลิกงัวชนเด้อ มามีหมู่ลายเพิ่นมักคืออย่างนี้ อืมมาดิเพื่อนไม่ตู้เพื่อนพี่น้องเอ้ยเอาของใส่บาตรมาเอาถิ่มยังลูก
ยำยำยำ
ของมาไม่ตู้ขนมนั่นน่ะโอ้โหกินได้หรือเปล่าพอน่ะตั้งแต่เตียงให้มาลืมนี่เบิ่งด้วย เราได้ให้ลูกหลานกินนะ เกียบแบบมันอยู่ห่อนได้ เมื่อเรากินยังกินบ่ได้หรอกค่ะวะเพราะว่ามันร้อนอากาศร้อนอะ
อ่อนอ่อน
ร้อนบ่
น่ะ
เนี่ยถิ่มด้วย
บุรกรอบยังเลย
อืมถิ่มด้วยนาย อืม มี นี่นี่ต้องตัวนี้ แกงด้วยค่ะ อืม
เพลงนึง
ฉีกด้วยนะ
เอากรอบด้วยกัน
กรอบบ่ มีภายในจะลงฉบับเบิร์น
จินเฮตาย
สามคน
แม่เพิ่น
สี่คน พอดีได้ยายให้พูดออกมา <laughs> สองโลแล้วนี่สองโลน้อยเดียวเนาะออกใหม่กะ โลละสี่สิบ บริมินสาบ่นะ
บ่บ่
อืม
มัน อ่ะ
เอาบ่นัง โลสี่สิบแบบเขารวมได้เบิด
อะไรอ่ะ
เอาไปให้กระเจ้ากินรถไปนะ
เอา
ได้
เอาไปเป๊ะตู้ค่ะ
อืม อ่าไปไปกินกับเจ้าเอาให้น้องนายนั่งให้น้องนายนี่เนี่ยตู้ลูกละเอาตู้นี่ไว้ไว้
อันนี้
เป็นได้ใช่ไหมตู้กินถือกินยาอยู่บ่ใครแน่บ่ค่ะมาแต่หมอนี่
กิน ใครอยู่ของหัวได้นั่นหยกหยกมันมากุนจนน่ะ
เอาขาดเลือดแล้ว
หัวนี่
เอฟ ซีว่าแนะนำให้ไปมุกรถเราอะ
มา
เอฟ ซี ว่าให้แม่แม่ตู้เหียดไปไปมุกเลยอ่ะ
อ่าตัว
เอาเตียงว่าเตียงสิพาไปก่อนแก่นวันที่สามนี่ไปรถสิไปนำขายงัวปะ
บ่ไปแล้วย่าน
สิพาไป
ขายงัวว่าไหนกันเนาะงัวน้ำตู ในกระขายเด็กวัดได้บัดนี้
เอาเห็นอะไรสาวบ่มีเนาะ
บ่มีแล้ว
ไปก่อนแก่นไปกันมาเตียงวันที่สามทำเจ้าสิไปนะเขาสิไปนำ
บ่ไปบ่ไปยาก
ไปกวดเบิ้ง
ลุกเว้นลุกมันมามันอยากไปได้เฮานอนน่ะนอนแล้วเขาเขาจะลุกไปแล้วมันมืดมืดน้ำตาเลยก็เขาจะกุ้นอยากล้มเลยเลย
นั่นยังมืดนั่นได้วันว่ายังขาดยานั่นน่ะถ้าเงินว่าขาดเดือนนี่เพิ่นให้กินน้ำแดงน้ำแดงอันเนี้ยแฮมแฮมบูบอยบ่ชงชะน้ำแล้วก็ กับยายังเงินที่เจ้าชงอันยากันซี่บ่
บ่พิษบ่หวานบ่อันอันนั้นน่ะน้ำไม่บ่อยนะ
บ่พอมันมันตอนนั้นหันมันเกี่ยวกับขาดเลือดก็เฮาก็กินเฮาก็ชงใส่บ่หลาย
มันแม่นั่นมาอันผู้ก็ข่าวน้อยๆ
ต้องกินตอนนั้นน้ำพอก
พอน้องพิงไปนั่นเนี่ยต้องแม่นดีแล้ว
อืม
แม่แม่เอ้ยเหรอเจ้านี่บ่ไล่บ่ไล่แล้วอ่ะเบิ่งเลือดเจ้านี่แห้งแล้วเป็นเม็ดเป็นเม็ดมันตีขึ้นหัวแล้วอ่ะ
จะมีอย่างบ่ดูไหมมันถุงยางนะใช้ชีดเอาขึ้นบ่ได้
เอาขึ้นเลย
ถ้าพอสิมาบ่
มาอยู่พุ่นน่ะ
สิ่งงัวเผาได้แล้วล่ะ สิ่งงัวเผาต่างหาก จะพ่อพ่อกับยายกันใช่อันแหละเฮ็ดได้ใช้เงินบ่หลาย
ก็แนมได้จะมีกว่าเนาะ
นี่ก็ รวมมาแล้วว่าเกือบสองล้านชื่อให้ญาติพี่น้อง แบบมันพี่ได้
นี่น้ำนี่แล้วเนี่ยคู่กันนี่หรอกขนมเมม
อืม ยากันไส้เอา
อืม
ยาบางไม้มักต่อกันได้ สิ้นกับปิ้งเอาปิ้งปิ้งแห้งนะเขาก็ใส่ถุงยางหน่อยเอา
มีอยู่อย่างน้อยกะ
อืม
เอาบ่
บ่มีอยู่เขาชื่ออยู่
เอาเลยก็ต้มผัดนี่เป็นเห็ดแซ่บๆเผ็ดแซ่บอยู่ไร
อืม อ่ะอันนี้ประกอบแล้วทีมโน่น เกาะใหม่ได้ หยาบบ่ อ๋อแบบว่าเขามามันตากแดดเนาะ โอ้โห นี่มาดิน เตรียมมานะไผ่เขาก็ต้มแซ่บอยู่นี่มากินมังรู้
จักจักไปแซ่บบ่แซ่บบ่มีไผพกมานำ
<laughs> มีไผ่พวกมาลำเลย
เอออยู่เฮือนไผเฮือนมันเนาะพี่
อืม
อันนี้แล้วก็ห่อขนมมุก
เราอีกเด้อ
อันนี้อันนี้จักปี
เอากับพ่อมันเนาะอันนั้น ลูกว่าเตียงเพิ่นนั่นเอง
สามปีปลายกันบ่
เดือนกุมภา
โอ้
ที่สิบหก
น้องบิววันที่สาวเอ็ดบ่สาวเอ็ดเนาะน้องบิวเนาะ
อันนี้สิบหก
อืมน้องบิวเกิดก่อนได้เนาะ เกิดก่อนจักมื้อ
เดือนกุมภา
หามื้อเนาะ สาวหก
เดือนกุมภา
อืม
ตั้งชื่อให้กุมภาเลย
ซื้อให้กุมภาเลย บ่
มันจังบ่ลืมปีเกิด
<laughs> แม่นแหละ สามปีไป
กุมภาเลย
เข้าโรงเรียนนะ
ยังอยากเข้าอยู่
อืม เข้ากับซ้ำนี่เฮาบ่กล้าวางอยู่ในบ้านเฮา
บ้าน
ลงสะหลายเนาะ
นอกจากค่ะ
ไปฝากอยู่ไสโน่นใครอยู่ เออสิบ้านเฮานี่ทำใหญ่ในใครอยู่
อยู่บ้านเขา
อืมอันนั้นแหละสองคนนี่ได้เข้าโรงเรียนได้นะ
แล้ว
ห้องไร
ก็ยัง
ตัวหนึ่ง
ปหนึ่งก็ใกล้เป็นอยู่บ่
ยัง
<laughs> ผู้นั้นได้อะคือบ่มีแขวนะเป็นอะไรแขวคือบ่มีนี่
อ้าว
บอกคนไหม
บ่แขวออก อ้าวเป็นตีนกับอ้ายบ่ กับปั้นอ้ายถึกบ่
ท้อน
ไม่ตอนอ่ะ
เออ
มันดูดเดี๋ยวติ
<laughs> มนุษย์เลยจักปียังเปลี่ยนแขวให้
เจ็ดปี เจ็ดแปดปีย่างแปดปีท่าเนี่ย
อ่า แปดปีแล้วบ่
แปดปี ย่างปีย่างแปดปี
เออคนนั้นน้อยเนาะ
มันน้อยอ่ะ น้อย
อืม
ถ้าหากระทอนปีนี้เขียว
เจ็ดปีแปดปี
โอ้ยนี่นะสามปียังฮักเลยนี่นะ
ยังบ่ฮอดแปดแล้ว เพราะว่าบุญที่สองธันวาจังฮอดแปด
นี่ นี่นะ
อ่า
มันเกิดวันที่เก้าเก้า
ยังฮักเลยนี่
เดือนธันวา
นี่คนที่สามบ่ในท้องนี่ผู้หญิงหรือผู้ชาย
อ่ะ
ยังบ่ฮู้
เอ้าจักเดือนแหละ
ได้เจ็ดเดือนเลย
เพราะว่าผู้หญิง
บ่ได้ไปเอโกบ่ค่ะ
บอก มาแน่พอเอ็กโกว่าไงอ่ะ
ไปเอโกทันโฮมเนาะคมชัว
อืม
บ่มีเงิน
โอ้ยร่ำนั่นมันสิแพงเนาะ
<laughs> หาสิพันนะเอโกอะ
อืมเขาเศร้า
บ่มีเงินอยาก
ขาเศร้าเฮ้ยยังหาที่ป้านอยู่บ่เดี๋ยวนี้
บ่เรื่องกันเช้าอันเรื่องกันที่นั่นก็มีอยู่
เศร้าอยู่บ่ยังหาชิปอยู่บ่เศร้าเบิ่งอ่ะ
หาสิบเพิ่นคนไป
แต่เก่าตะกี้ก็ยังหาชิปห้องหมอกลุ่มแต่ดุนบักโทตะกี้
แม่นหาสิบ
ไม่ยังขึ้นแล้วจ้ะ
บาท
บ่ห้าสิบพอเราเห็นเขาเจ้าไปนั่นอยู่มื้อน่ะ
หาสิบ เออมันก็ยังราคาเดิมเลยเนาะ
พาน้องพิงไปอันใด
อืม
นะหาหมอเด้
ตรงนี้บ่เคยบัดอันนี้วันปีหน้าเนี่ยไปกวดมีแต่ผู้หญิงผู้หญิงบัดออกมาเป็นผู้ชายเฉย
ชาเฮานี่เป๊ะอยู่เด้
ถืออยู่ดิ
น้องบีเอ็มกับว่าผู้ชายกับผู้ชายน้องพิงกับผู้ชายกับผู้ชาย
โอ้ยน่ะหมออยู่ไทยน่ะบ่เห็นว่าสิคิด
กินนมอย่างนะครับ
แล้วแต่เนาะ
อันเออมีหน้าน่ะลูกอันตาลุงจันทร์น่ะเออผู้หญิงเพิ่นน่ะ
อืม
เอาไม่ถุงยางครับ
บ่ได้บัดออกมาเป็นผู้ชาย
อันนั้นได้จะหมดตรงโปะว่ะ
แต่เขาบอกว่าเมื่อเกิดน่ะยังไม่ได้ตรงเลยนี่
อืม
บ่ตรง
อืม
อืม ออกก่อน
เพื่อนไพ่ฉันนั่งอยู่นี่นะ ฮะ คือเห็นชาวก็แรกขึ้นตั้งแต่เฮิงกันนี่เมื่อไหร่มันสิหักทับแล้ว
มันบ่มี เออมันบ่มีก็เฮ็ดไปเรื่อยๆแหล้วเด้อ
ยาไม่ได้บ่มีจักยามใด
อ่า
ลูกไง
ไม่ตู้เราจนปลูกพักนางตู้ใส่พักหญ้ากินเลย
ค่อยรับปลูกผักปลูกหญ้ากิน
ไปหาเงินกับบ่ได้ที่เฮ้ย
ไอ้ทาวานคนบันพีนเนาะไทยได้แบบนี้หันเพิ่นปลูกผัก
หาเงินก็บ่ได้
คนนั้นนะคนไทยบันพีนได้เงินไม่ง่ายแต่ว่าเฮา
แม่นนะได้เงินมันง่ายของเขาเนี่ย เฮ็ดบ่ได้ดอกเฮาน่ะ ประเภทงัว
บ่
อืมงัว
อยู่ใส่ก็ง่วงกันได้แต่ว่าเพิ่นเอานั่นกั้นเลยเนาะ
อืมต้องกั้นมันต้องขึ้นบ่ได้อะ
อืม
ลูกบ่ลูกบ่มันมีแต่ให้ยายในปลูกผู้เดียวละแล้วสาวแฟ่แล้วก็คนเลยเด้
ได้ แล้ว สาวแพ่ เออ
กินขนม
น้องพิงดิ่งขนมบ้าน้องพิงนี่เบิ้งเบิ้ง
มันกินบ่ได้
<laughs> ผ่าน
มันหยาบมันกิน
น้องพิงกินขนมอันดิ่งขนมแล้วพอนะ
เขี้ยว
พาน้องพิงมาดิ่งน้ำเมตู้วันนี้ ตอนแดง
ย่างก็นางอ่ะ
เรื่องขีบ
นาง
ย้ายเพิ่นเบื่อเลย
กายลูกนายนี่
จักเฮ็ดแบบนั้นลูกล่ะ ฮะ
เอายุกนี่เอาอะไรกับปาดออกมาแล้วก็เอาอ้ายเพิ่นให้บอกควรเพิ่นกินอ้ายเพิ่นน่ะ
อืม
มันได้แบบเฮ็ดแบบนี้นี่
โอ้ยอย่าเฮ็ดแบบนั้นลูกล่ะอย่าเฮ็ดแบบนั้นมันเห็นบ่ฮะสบายดีป้าดุ้งกันนะแม่จบคลิปกันดูอ่ะเอาดูไว้
สบายดีป้าลุงนะลูก
สบายดีป้าดุ้งกันดู
พิง
มากินนะบะ
อ่าน
สบายดีแน่นี่
<laughs> อ่าโอเคใช่แม่บ่รู้ในที่ว่าเป็นแผลแห้งนะบ่
มาไว้เออ เด่นอ่ะ
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ยขอโทษเนาะที่ว่าที่เราเป็นเป็นแผลเนาะ
ของปรุงอยู่ไหนน่ะ โอ้ยเป็นนี่ก็ไม่ได้ของดินเลยนี่มัน
อืมแต่ว่าแห้งนะบ่นั่นนะ
แห้งแล้ว
อืม
อันนี้มันมันเจาะมันปรุงสิ้นนั่นน่ะเอาออกเว้นนี่แหละ
จีนป่งใช่ละมันป่งจีน เออ เอ็มเอาเกือบเจ้า ขอน้ำน้องลูก
เอ็ม
อ๋อโอ้ยดูข่อยอ๋อไปแล้วบานนี่ อ่ะโอเคพี่พี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ทางสบุนกะโอ้น้องพิงขึ้นทางเงื่อนได้
ไปขึ้นหาไปขึ้นไปไป
โอ้ คนในมีแต่คนดื้อๆหำ <laughs> คนเกินหำดิ จะตีพี่น้องมาดินน้ำกันเนาะชุมเซล โอ้กะเฮือนซ่านกะคือเราเห็นแหละเนาะเป็นเฮือนไม้โอ้ยพี่น้องเอ้ยกะโคกแน่เนาะ
เฮือนโบราณเฮือน
เฮือนโบราณ <laughs> นะจังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี บัสสุสุคนเด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวว่าสบายดีสบายดี
ได้ปะ ได้โอเคปะ